<coughs> วันนี้ Pia Pattaravade จะเอาพริกมาให้ชมนะคะ ดูซิว่าพริกมันจะเผ็ดไหม พริกนี้เป็นพริกจากอิตาลีนะคะ ทุกคนไม่ใช่พริกไทย แต่ก็ความเผ็ดก็ไม่แพ้กันเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ความเผ็ดก็ไม่แพ้กันเลย สวัสดีนะคะทุกท่าน พริกนี้เราตัดแล้วนะคะ จริงๆมันมาเป็นมันมาเป็นกิ่งก้านเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า Pia Pattaravade ก็จัดการตัดแล้วเรียบร้อย ส่วนอันนี้ก็จะบางทีก็จะมาเป็นช่อ เป็นช่อแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาเป็นแบบต้นเลย เป็นต้นแบบนี้เลย <laughs> นี่ เป็นต้นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นช่ออ่ะแต่เราตัดไปแล้ว เราไม่ได้พาเพื่อนๆชมเลย <laughs> เป็นช่อนี้อันนี้เขาทำมาเป็นช่อมีประมาณสี่ สี่ สี่ก้านสี่กิ่งนะคะ นี่ค่ะ มีอยู่สี่กิ่ง แล้วก็กิ่งหนึ่งก็เอ้ย ช่อหนึ่งก็เขาขายที่หนึ่งยูโรห้าสิบ แต่ว่าเราต่อเขาเหลือ หนึ่งยูโรยี่สิบค่ะ ซื้อมาทั้งหมดห้าหกช่อค่ะทุกคน ห้าหกช่อแต่เอ่อแบ่งให้เพื่อนไปหนึ่งช่อ แบ่งให้เพื่อนไปหนึ่งช่อ แล้วก็หกห้าช่อก็ได้ประมาณนี้ เหลือห้าช่อก็ได้ประมาณนี้ อุ้ยไม่เยอะเลยทุกคนดูสิแค่นี้เองทำไมแพงจัง และช่อหนึ่งก็หนึ่งยูโรห้าสิบดูห้าช่อห้าช่อได้แค่นี้ห้าหรือสี่เอ้ยอีกช่อหนึ่งไปไหนนั่นแหละ ได้แค่นี้เองถูกแพงมากเลย ถือว่าแพงก็บอกว่าไม่ต้องปลูกเองก็พอได้กินอยู่ ไม่ต้องซื้อมาหรอกแต่แต่เขาก็ซื้อมา เขาเห็นพริกไม่ได้เขาก็ซื้อมาฝากอะไรประมาณนั้น <laughs> ดูสิทุกคน สี่กรัมนะคะ สี่กรัมได้แค่นี้ กรัมก็หนึ่งยูโรห้าสิบโอ้ ถึงกิโลไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ถึงกิโลเลย แต่ว่าก็เผ็ดนะคะ ก็ถือว่าแก้ขัด แก้ขัดแบบว่า ดีกว่าไม่มีพริกทานนะคะทุกคน ใช่ไหมเราอยู่เมืองนอกเราหาพริกยาก หาพริกทานยากมากเลย แต่มีหน้าร้อนนี่แหละ ที่จะสามารถปลูกพริกได้นะคะทุกคน ที่อิตาลีเขาก็ปลูกพริกเยอะเหมือนกันนะ ปลูกขายด้วยแหละ นี่ก็จะมีหลายพันธุ์ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ อันนี้จะพันธุ์มันจะเป็นช่อๆดูมันจะออกลูกเป็นช่อๆแบบนี้เลยนี่ ช่อหนึ่งก็จะมีโอ้ยี่สิบสามสิบ ยี่สิบสามสิบลูกเลยในหนึ่งในหนึ่งช่อเนี่ย เนี่ยอันนี้เขาตัดมาให้สามกิ่ง อันนี้ได้มาสี่กิ่งแล้วแต่ช่อเล็กช่อใหญ่นะคะ แต่ช่อหนึ่งก็เนี่ยประมาณสามสิบลูกเลยก็มี นี่ค่ะ อันนี้คือพริกแดงๆเผ็ดๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปล้างแล้วก็ล้างดินออกมันไม่มีอะไรมากมีดิน มีดินบ้างอยู่ ถ้ามีดินแบบเยอะน้อยๆก็เช็ดเอาก็ได้ แต่ว่าล้างก็ดี ล้างแล้วก็ค่อยเช็ด จากนั้นเราก็เอาไปตากแห้งไว้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน เช็ด เอ้ยล้างแล้วก็เช็ดให้แห้ง จากนั้นก็เอาไปตากแห้งไว้เหมือนกัน เพราะว่ามันมันแดงแล้ว เดี๋ยวเรื่องส่วนอันนี้ยังเขียวๆอยู่ เขียวๆอยู่แบบนี้เราก็จะล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้ง จากนั้นเราก็จะใส่ถุงแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ เอาไว้ใช้เอาไว้ทานเวลาหน้าหนาวหาพริกไม่ได้ เราก็จะมีพริกใส่ช่องแข็งเอาไว้นะคะทุกคน นี่แหละเคล็ดลับการที่จะมีพริกได้ทานได้ตลอดเวลาเราก็จะโอ้ยถุงมือขาดแล้ว เพราะว่าโดนกรรไกรตัด เราก็จะล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้ง จากนั้นก็แช่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ เวลาเราอยากทานเราก็แค่เอาออกมา เราก็จะมีพริกไว้ใช้ตลอด ตลอดเลย โอ้สามตะกร้านี้ก็เพียงพอสำหรับ สามตะกร้านี้ใช้ได้หนึ่งปีเลยนะคะสำหรับพริกเนี่ย เพราะว่ามันถือว่าเยอะมากเลย แล้วก็ไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นนะคะทุกคน พริกพันธุ์นี้น่าสนใจมากเลย มันจะลูกมันจะออกป้อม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 ๆเหมือนคล้ายๆหัวใจเลยนะนะคะ น่าสนใจมากเลย เดี๋ยวก็จะเก็บเมล็ดไว้ทำพันธุ์ด้วย เพราะว่าพันธุ์พันธุ์พวกนี้น่าสนใจเลย นี่อันไหนสุกมากๆ เราก็จะเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ อันไหนที่มันแบบเออมันช้ำอย่างนี้แล้ว เราก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ ทุกคนเนี่ยมันดำเพราะว่ามันซื้อมาหลายวันแล้ว แต่ว่าเรายังมีเวลาแยกนี่ดำแบบนี้เราก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ เก็บไว้ทำพันธุ์นะคะเพื่อนๆ <laughs> สวัสดีค่ะป้าจ๋าสวัสดีค่ะ แวะมาทักทายสักแป๊บค่ะ มีคนเอาพริกมาฝากนะคะ เอาพริกมาให้เยอะมากเลย พริกเผ็ดๆค่ะป้าจ๋าพริกเผ็ดๆจากอิตาลีจ้ะป้าจ๋าดูสิหนูไม่ต้องไปซื้อถึงไทยก็มี ก็มีพริกขายนะคะ แต่ว่าเราก็พอปลูกเองได้อยู่นะป้าจ๋าในช่วงหน้าร้อนนะคะ แต่ถ้าหน้าหนาวก็ปลูกอะไรไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ก็มาทักทายสักแป๊บนะคะป้าจ๋าเอาพริกมาให้ชมค่ะ พริกเผ็ดๆดูพริกพริกหลายๆพันมีอยู่สองพันนะคะ พริกช่อแล้วก็พริกอันนี้เพิ่งตัดตัด เราซื้อมาเป็นต้นเลยนะคะ เขาตัดพริกขายเป็นต้นเลยนะคะสำหรับที่นี่เยอะมากเลยค่ะป้าจ๋าเยอะมากเลยหนูยังคิดด้วยกินไม่หวัดไม่ไหวเลยนะคะสำหรับพริกนี่คือเยอะมากๆเลย หนูก็จะมาทักทายสักสิบนาทีนะคะป้าจ๋าไม่นานค่ะ ขอบคุณนะคะป้าจ๋าที่เข้ามาทักทายนะคะ ก็จะเปื้อนดินนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปล้างล้างเสร็จแล้วเราก็จะมาเช็ดให้แห้ง เช็ดให้แห้งเสร็จเราก็จะเอาไปใส่ช่องฟิตไว้นะคะ แต่สำหรับพริกสีแดงเราก็อาจจะตากนะคะ แต่ว่าพริกแห้งเราก็มีเยอะเหมือนกันนะสำหรับปีที่แล้วยังไม่หมดเลย ก็อาจจะใส่ช่องฟิตเอาไว้ก่อน เอาไว้ทานปีหน้าไม่ต้องปลูกพริกก็ได้เนี่ยพริกเยอะมากเลย อันนี้จะเป็นแบบพริกยาวๆ เดี๋ยวนี้มันขึ้นราแล้วเราก็จะทิ้ง แล้วก็จะเอาเก็บทำเมล็ดพันธุ์ <laughs> ยายทิพย์สวัสดีค่ะ พี่เปียเข้ามาแวะมาทักทายสักแป๊บนะคะ ไม่นานจะเอาพริกมาโชว์ค่ะ เดี๋ยวก็จะไปล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่ช่องฟรีซค่ะ ยายทิพย์เก็บสวนเสร็จหรือยังพี่เปียยังไม่ได้เข้าไปเลยค่ะ อากาศเช้าๆมันหนาวมากเลย พี่เปียก็เลยขี้เกียจ <laughs> แต่ตอนบ่ายอากาศก็อบอุ่นนั่นแหละ แต่ว่าบ่ายๆเราก็มีภารกิจต้องไปนู่นไปนี่อีก ถ้าเราไปเข้าสวนก่อนอีกนั่นนะเนื้อตัวเราก็จะแบบมอมแมมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขอบคุณค่ะป้าน้องทิพย์ขอบคุณนะคะ พี่ก็ว่าจะไปเก็บสวนเหมือนกันแหละ จะไปเก็บต้นมะเขือเทศต้นอะไรทิ้ง อะไรอย่างเงี้ยต้นพริกต้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะไปรื้อรื้อไม้ค้ำรื้ออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังไม่ได้ไปเลยยังเหรอ <laughs> ให้พี่ไปช่วยไหม <laughs> อากาศหนาวไหมเพราะว่าของพี่มันหนาวมากเลยเช้าๆเนี่ยเมื่อเช้าตกไปที่สององศาน่ะใครจะอยากเข้าสวนอากาศแบบเนี้ย <laughs> คือไม่อยากเข้าเลยมันหนาวเกินไปอ่ะสององศาเมื่อเช้าเนี้ย แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะดีขึ้นมาหน่อย ตอนนี้อยู่ที่สิบสี่คิดดูเช้าเช้าสององศา ตอนนี้สิบสี่องศากำลังกำลังอบอุ่น <laughs> ทิปลงแต่คลิปสั้นเออนั่นแหละพี่ก็ไปเฝ้าแต่คลิปสั้นน้องทิปแหละทำไมไม่ลงยาวบ้าง ไม่มีเวลาใช่ไหมล่ะ ก็ถ่ายเราทำสวนนั่นแหละเอามาลงน้องทิพย์ <laughs> พี่ถ่ายน้องแมว <laughs> พอดีได้แมวตัวใหม่มาสองตัว อีกตัวหนึ่งยังไม่เปิดตัวนะคะ เดี๋ยวรอรอสักครู่รอสักอาทิตย์หนึ่งก่อนเดี๋ยวเปิดตัวอีกตัวหนึ่งน้องทิพย์น่ารักมาก อันนี้ก็ชมพริกไปก่อน ส่วนน้องส่วนน้องลูลูก็คือซนมากน่ารักอ่ะน่ารักทั้งสองตัวเลย อีกตัวหนึ่งยังไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมียเพราะว่าน้องยังแบบเพิ่งเอามาใหม่น้องยังกลัวๆกล้าๆอยู่เนี้ยเราก็เลยยังไม่ได้แบบยุ่งกับน้องมากก็ปล่อยให้แบบเอออยู่เฉยๆก่อนแต่น่ารักเหมือนหมีเหมือนหมีแพนด้า <laughs> อุ้ยแมวอะไรเหมือนหมีแพนด้าเลย <laughs> ลูลูน่ารักใช่ค่ะ ลูลูน่ารักแล้วก็ซนจนผอมอะเพราะว่าวิ่งตลอดเวลา <laughs> ขอบคุณนะคะน้องทิพย์พี่อยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวอยู่สักสิบนาทีพี่ก็ลงแล้ววันนี้พี่ไม่ได้ลงคลิปค่ะน้องทิพย์อ่าสิบนาทีแล้วโอ้โหพูดปุ๊บก็ถึงสิบนาทีเลย ก็ขอบคุณน้องทิพย์นะคะ ไม่มีเวลาเอ่อตอบ เลยปิดเสียงงานเยอะจริง ๆ พี่ก็ปิดเสียงค่ะน้องทิพย์เพราะว่าคลิปสั้นไม่เป็นไรหรอกน้องทิพย์มันมันเราลงเยอะไง เราลงเยอะแล้วก็ก็เกรงใจเพื่อนแหละบางทีเขาถ้าเขาจะต้องมาแบบเอ้ยพี่พรสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พรหนูกำลังจะลงเลยเดี๋ยวคุยแป๊บนึง <laughs> ยายทิพย์เป็นเนี่ยอะไรเนี่ยป้าจ๋าอ๋อยายทิพย์ป้าจ๋า <laughs> ก็สวัสดีพี่พรด้วยนะคะ ขอบคุณน้องทิพย์ขอบคุณป้าจ๋าด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่จะที่มาย้อนหลังด้วยนะคะ ก็กำลังจะลงพอดีเลย ก็เดี๋ยวคุยกับน้องทิพย์แป๊บหนึ่งก็ปิดไม่เป็นไรหรอกค่ะน้องทิพย์พี่ก็ปิดเหมือนกัน เพราะว่ามันเยอะเนาะก็เกรงใจเพื่อนๆหลาย ๆ คนถ้าเขาจะอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ไม่มีเวลาไปตอบเยอะด้วยเนาะเราก็ต้องแบ่งเวลาทำงานบ้านด้วยอะไรด้วยเนาะพี่ก็ปิดเหมือนกันนะคะ ทุกคน ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุก ๆ อย่างนะคะ น้องทิพย์ส่งกำลังใจนะคะ สู้ๆ เดี๋ยวพี่ไปช่วยทำสวนนะคะ พี่ก็เหมือนกัน <laughs> โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะบ๊ายบายแล้วนะทุกคนโบกมือบายบายได้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย ขอบคุณนะคะ น้องทิพย์คนสวยป้าจ๋าพี่พรบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไม่อยากอยู่นานเดี๋ยวเกรงใจเพื่อนๆด้วย พี่พร พี่พรหนูไปย้อนหลังให้ตลอดนะคะ พี่พรไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวนะ หนูถ้าเขาเข้าสดไม่ได้หนูก็ย้อนหลังให้ตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ